การปรับตั้งความตึงสายพานเครื่องปรับอากาศสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวังความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ตรวจเช็คให้แน่ใจว่าได้จอดรถบนพื้นที่ราบก่อนทำการตรวจเช็คทุกครั้ง วางอุปกรณ์ต่อพ่วงลงให้สุด ล็อกเบรกจอด ดับเครื่องยนต์ ปลดคันเกียร์ไปในตำแหน่งว่าง ไล่แรงดันไฮดรอลิก และดึงกุญแจออก คำเตือน เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ควรดับเครื่องยนต์ทุกครั้งก่อนการตรวจเช็คความตึงสายพาน 1. ทำการตรวจเช็คความตึงของสายพานให้อยู่ในค่ามาตรฐานที่กำหนด หากไม่ได้ตามค่าที่กำหนดให้ทำการปรับตั้ง 2. คลายน็อตยึดมูเล่และหมุนโบลต์ปรับตั้งตามเข็มนาฬิกา เพื่อทำการปรับตั้งความตึงของสายพานให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด 3. ตรวจเช็คค่าความตึงของสายพานอีกครั้ง 4. ปรับตั้งความตึงสายพานทุกๆ 200 ชั่วโมง ข้อสำคัญ ก่อนทำการปรับตั้ง หากพบว่าสายพานชำรุดหรือเสียหายให้ทำการเปลี่ยนใหม่ทันที ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 029 1747